ยังอยู่กับแม่ไหมลูก
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เลอขนาดนี้อ้วกดีกว่า
ปวดปู่มัน ปวดปู่มันปวดปู่มันอ้าวปวดปู่มัน เอาพ่อดูอะไรเจ้าค่ะ ไหนบอกว่าไม่ดูแก้วรังไงเจ้าค่ะพ่อ
ไม่ได้ดูนี่
ปวดพ่อมัน ปวดพ่อมันปวดพ่อมันอ้าวปวดพ่อ
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่ ไอ้มึงว่าพระราชโอรสยังมีชีวิตอยู่ไหม
ไอ้หนู
ขอมายิ้มแล้วมายิ้มแล้ว
ยังอยู่กับแม่ไหมลูก
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ไอ้หนูปล่อยยายที่ลูกสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ไอ้ลูก ลูกสไปเดอร์แมน
เดินดีๆดิ
เล่นกับลูกกูอยู่
ไปปล่อยใหญ่อีกทีนึง
สไปเดอร์แมน
ไอ้หนูไอ้หนูมีความรู้สึกเป็นไงบ้าง เจ็บใจ
เจ็บใจ อยากจะเดินไงเดินไม่ได้เจ็บใจ
โอ้ยเจ็บใจ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่ประคบไข่ให้นะลูกนะ
เมืองนี้มีเสือด้วยเหรอ
ก็อากาศมันร้อนอ่ะทำไม กินไม่ได้ไง
เลอขนาดนี้อ้วกดีกว่า
ใช้เด็กมันบ้าหรือเปล่าเสด็จพ่อ โอ้โห
เก่งไหมกูทำเลยเองได้อะ เป็นพระเอกผู้มี
เก่ง
ความสามารถ
ปีกล้าขาแข็งเดี๋ยวนี้คิดทำเลอเป็นของตัวเอง
กูไม่เผลอเลยไง เอาเท่าไหร่
อะไร
จะเอาเท่าไหร่
สามพันห้า
หืม
สามพันห้า
สามพันห้าใช่ไหม
อืม
รอมเบมีไหม รอมเบมีไหม ไม่เป็นไร จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา แต่รู้จะเอาไม่เอา ฮะ
ไปดู TikTok มา
ไม่เป็นไร จะให้อะไรก็ตอบแทนแล้วก็ตอบแทนมา จะสิ้นเดือนแล้วไม่มีเงินใช้ได้ข่าวมานะ จะเอาไม่เอาสรุปจะเอาไม่เอา
แล้วแต่
โอเค
เออ
สรุปฟรีใช่ไหม
เล่นเรื่องเหี้ย มันก็รู้ว่า
มึงจะรู้อะไรบ้างอะ
ทำไมล่ะ
ฮะ